ตัวไหนรักแม่ตัวไหนรักพ่อคะตั้งตั้งเมื่อคืนนี้ใครเป็นคนกอดเอาฮะเมื่อคืนใครเป็นคนกอดฮะ พี่พุจิ โอ้พุจิไปรับแม่
เห็นไหม
พี่พุจิไปรับแม่ โอ้ย หมาเอ้ย โอ้ยอันเนาะหนามติดตาลูกมานี่
ดูป๊อกหน่อย ดูป๊อกหน่อย
ทำป๊อกนะใครทำป๊อกไม่จะตี อย่าทำป๊อกนะ
ป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อก
ไข่ ไข่แม่แตก
แตกแล้วเหรอ
เอออย่าทำป๊อกนะ ไอ้นั่นเยี่ยวแตกแล้วเห็นไหมอย่าทำป๊อกนะ
เยอะตั้งแต่หน้าทีวี
เอออย่าทำป๊อกนะพ่อเอิญมันไปเนี้ยหอยไข่ที่แตกไว้
เย้
กี่มานี่มา
นั่นเยี่ยวแตกอีกแล้ว
กี่มานี่มาลงมา
โอ้ย
ดีมา
เจ้าก็ได้
ดีมานี่มา
กี่
หนีไป
บุ้งกี่
อย่ายุ่งกับป๊อกนะ
อย่าอย่า
โอ้ย
โอ้ยมารักทั้งสอง มารักทั้งสองทำไมไม่เหมือนเด็กๆข้างนอกเนี่ย
อย่าทำป๊อกนะใครทำป๊อกไม่จะตี
ตังตัง เฮ้ยพ่อมันมันพ่อไม่ใช่ตัวนี้เหรอทำไอ้ไอ้แต๊ก ปากบวมนี่
พึ่ง
ใช่ไหมนี่ แต๊ก
แจ็คลองดูที่ใช่ตัวนี้ไหม
แต๊กไปเล่นอีกแล้วใช่ไหมเล่นอีกหรือเปล่า
ลองดูใช่
ใช่ไหม มีขนด้วย
พึ่งพึ่งหลวง เห็น
<laughs> ตรวจสุขภาพฟันค่ะ
ลอง ลองเคี้ยวใหม่ดิแจ็ค
ใครไปเคี้ยวผึ้งเนี่ยใคร
ใช่ใช่ตัวนี้ไหมเคี้ยว
เนี่ยตรงเนี้ยบวมเนี่ย
เคี้ยวดิเคี้ยวดิ
อึช อ้าวเต้าตองแหมไหนเช็คเช็คสภาพฟัน โอ้ยไม่ใช่สภาพสุขภาพฟันต้อง
ไปไปไปนอน
ขอเช็คสุขภาพฟันหน่อย มามา <laughs> เนี่ยมันเคี้ยวแบบเนี้ยได้ไหมเนี่ยปิ๊บ อืออืออือ ชายเล็กกลับไปนอนบ้านแล้วเหรอไม่เห็นชายเล็ก น้ำหมาตาดำ น้ำหมาตาดำ โอ้ยไหนใครรักกันแต๊กรักไหมแต๊กใครรักกัน อ้าว อ้าวโอ้ยโอ้ย
เข้าไป
โอ้ย
เข้าไปมันถูกพวก
อืมเมื่อคืนน่ะ
เดี๋ยว ที่ถูบ้านอยู่นี่
เมื่อคืนเขาจุดพลุใช่ไหม
แล้วทำไมน้ำลายเหรอ
กวักอยู่นั่นแหละ
พ่อเอากุญแจมาเปิดล็อกให้ลูกใส่ให้แม่ใส่ไว้ให้เข้าไป
ยิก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 
หมาน่ารักจังเลยหมาน่ารักเอ้ยเลียมือด้วย อ้าวบ๊ายบาย